สอง
ฮันแน่
อ้าวปุ้มกลับมาพอดีเลยครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยครับเนี่ย
โห นี่บุ้มลังเลนานมากเลยบุ้มไม่รู้จะเลือกน้ำปลายี่ห้อไหนดีคะเพราะว่ามีหลายราคามากเลย
คราวหน้าไม่ต้องลังเลนะครับ เพราะว่าคุณภาพของน้ำปลาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาขายเสมอไปนะครับ น้ำปลาราคาแพงบางยี่ห้อก็ไม่ใช่ว่าจะมีคุณภาพที่ดีนะครับ เพราะว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะครับ ได้เก็บตัวอย่างของน้ำปลาแท้ น้ำปลาผสม ราคาตั้งแต่ สิบ บาทไปจนถึง สี่สิบห้า บาทมาตรวจวิเคราะห์ครับ
อื
พบว่ามีคุณภาพไม่คงที่พอๆกัน
ม
ดังนั้นเนี่ยนะครับน้ำปลาราคาถูกๆบางยี่ห้อก็มีคุณภาพไม่ได้แตกต่างจากน้ำปลาราคาแพงเลยนะครับ
งั้นแสดงว่าน้ำปลาดีไม่ได้ดูแต่ราคา แต่ว่าต้องดูที่ฉลากว่ามีเครื่องหมายอย.หรือมอกไหมและสีน้ำปลาต้องใสสะอาด มีสีน้ำตาลทองเหมือนที่ปุ้มเลือกมานี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
อืมเยี่ยมจริงๆเลย เก่งไหมล่ะ ใช้ได้
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข